เอาละครับผมขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเล่นโหมดโซนิกเบื้องต้นนะครับ แค่เบื้องต้นนะครับผมก็เล่นไม่ได้เก่งเลยมากครับเนี่ยโหมดนินจาห้ามหนี อยู่ในเกมกิลด์นะครับ ก็กดเข้ามาเล่นได้นะครับ ตอนนี้ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนหมากล้อมครับ ที่เล่นก็เราก็เล่น นี่ครับ เราก็เลือกจุด นี่ผมจะเลือกตรงนี้ ปิดปิดนะครับ นี่ครับผมต้องการที่จะปิดแถวๆนี้นะครับ ผมปิดตรงนี้ไปก่อน ปิดตรงนี้ นี่ครับ เหลือฝั่งขวานะครับ ต้องระวังนะครับนี่ผมปิดตรงกลางไปก่อนนะครับ ปิดนี้ปิดนี้นี่ทีนี้ก็โซนิกออกไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับเสร็จเรา ด่านแรกก็ไม่มีก็ยังไม่ยากมากนะครับ มาต่อด่านที่สองครับ ผมเลือกปิดตรงนี้นะครับ โซนิกเดินมาตรงนี้ผมจะปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับปิดต่อ โซนิกเดินมาตรงนี้นะครับ ผมเลือกปิดตรงนี้นะครับ ปิดไปเลยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเป็นช่องนะครับ โซนิกจะออกยากมากนะครับ ถ้าเป็นถ้าเกมไม่ช่องเอ้ยถ้าเกมไม่วางไม้มาให้เราเยอะนะครับ นี่ครับปิดไปเลย ก็ นี่ครับด่านสองยังไม่ยากมากครับ ด่านสามก็เริ่มจะยากแล้วเพราะจำนวนไม้เริ่มน้อยนะครับท่อนซุง ผม ผมลองลองลองเลือกปิดตรงนี้ไปนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ่า นี่ครับก็พยายามให้มัน ล้อมๆไว้นะครับ ล้อมไว้ ต้องดูที่บางเกมครับ บางเกมก็ล้อมไว้ระยะไกลได้ นี่ครับนี่ด่านสามก็ผ่านได้นะครับ มาต่อด่านสี่ครับโอ้ด่านนี้ เหลือไม้ให้น้อยมากนะครับ อ่าโซนิกโซนิกเดินมาตรงนี้ อ่านี่ครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ถ้าวางพลาดนี่ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ โซนิกจะเดินวนมาเรื่อย ผมก็ปิดตรงนี้รอนะครับดูให้เป็น เหมือนวงกลมเหมือนสี่เหลี่ยมครับปิดล้อมไว้นี่ครับ นี่ครับโซนิกทำหน้างงแล้ว ด่านสี่ก็ผ่านได้ครับ โอ้ นี่ก็ มีไม้วางให้อยู่แค่ห้าห้าท่อนนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ทำไมอย่างนี้ไม่รอดแล้วครับ อ่า จบ จบนะครับ จบที่ด่านห้านะครับ ของรางวัลก็ พอได้นะครับ ก็พอได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ